พบกับอาจารย์เจ้านะคะ มาดูดวงชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนตุลา67นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
งานเดือนนี้นะคะ ดูทรงแล้วไม่ได้ดั่งใจเลยอะค่ะ เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยอยู่ในกรง ที่ถูกจำกัดขอบเขตนะคะ จะทำอะไรก็ ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ เหมือนกับว่าความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้เดือนนี้เรื่องงานน่ะจะติดขัดนะคะ ค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้านี่มองหางานใหม่อยู่นะคะ อาจารย์คิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่ ดีนะคะหมายว่างานที่เข้ามาอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเรื่องการเงิน เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ อาจารย์ดูแล้วมันจะมีปัญหาเหมือนกันเนาะเดือนนี้ จะมีเรื่องของความที่ว่าเราวางแผนการเงินไว้อะค่ะแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราวางแผน มันเลยทำให้เราค่อนข้างเศร้าหมองนะคะ เดือนนี้จะมีเรื่องของการ เรียกว่า เงินที่เราอาจจะรอคอยจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้มาให้ตามที่เราคาดหวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินดีๆเนาะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็จะท่านที่โสดอยู่นะคะอาจารย์คิดว่าจะมีพบรัก ที่ดีๆนะคะในเดือนนี้แต่ว่าความรักเนี่ยอาจารย์อยากจะให้ดูไปยาวๆนะคะ ยังอาจจะต้อง ดูความเข้าอกเข้าใจดูนิสัยใจคอกันไปนานๆก่อนนะคะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้ ก็เรียกว่า ดีนะคะ ความสัมพันธ์ก็เป็นไปด้วยได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาเรื่อง สุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของ จะต้องเขาเรียกว่าซ่อมแซมเหมือนกัน เหมือนกับว่า อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะ อาจารย์อยากให้ระวังเรื่องของ กรดไหลย้อนนะคะ เรื่องกระเพาะเรื่องลำไส้นะคะ เรื่องระบบขับถ่ายทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงของชาวราศีเมษนะคะ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ เป็นมูลนิธิเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการให้ เขาเรียกว่าอุปกรณ์การเรียนนะคะเครื่องเขียนหรือว่าทุนการศึกษาเด็กก็ได้นะคะซึ่ง บริจาคเดี๋ยวนี้ง่ายดายนะคะบริจาคออนไลน์ได้เยอะแยะนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์